สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ Terraria Diary ซีรีส์ที่เราจะมารู้จักกับโลก Terraria ให้มากขึ้นนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพบเจอกับบอส ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่บอสธรรมดานะครับ แต่มันเป็นบอสที่เรียกได้ว่ามันมาพร้อมกับอีเวนต์เลย แน่นอนครับ ผมกำลังพูดถึง Martian Madness นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะมาสู้กับบอส เรามาทำความรู้จักกับอีเวนต์นี้กันก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลของอีเวนต์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เพราะว่าจักรวาลของ Terraria มันก็ไม่ได้มีแค่เราอยู่แล้วนะครับ แต่มันยังมีชาวดาวอังคารอยู่ด้วย ซึ่งสาเหตุที่มันมาเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่เท่าที่รู้มันไม่ได้มาดีแน่ๆ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จักมันดีพอก็ได้นะครับ เพราะว่าสัญชาตญาณของเราหรือแม้แต่สัตว์ทุกตัว มันก็พร้อมจะโจมตีกับสิ่งที่เราไม่รู้จักอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับการโจมตีของมันเนี่ยไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ แต่มันมาทั้งกองทัพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Brain Scrambler หรือนักละลายสมอง ทหารของดาวอังคาร ที่จะใช้ปืนเลเซอร์ในการปล่อยรังสีระยะใกล้ และด้วยความที่ปืนมันแรงมากๆนะครับ มันจึงต้องใส่หมวกเพื่อป้องกันตัวเองไว้ Martian Engineer ทหารอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถผลิตอาวุธสุดไฮเทคได้ในพริบตา หรือแม้แต่สคาลิกที่อาจจะดูเหมือนเอเลี่ยนหน้าตาน่ากลัว แต่ความจริงแล้วชาวดาวอังคารใช้มันเป็นเหมือนม้านะครับ เพียงแค่ม้าตัวนี้มันสามารถปล่อยเลเซอร์ได้เท่านั้นเอง โดยคนที่ส่งพวกนี้มาก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่มันคือ Martian Saucer จานดาวเทียมที่มีเทคโนโลยีล้ำยุค และมันจะทำลายทุกสิ่ง ด้วยอาวุธที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ออก ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นของบอสตัวนี้นั้น มันจะมีเลือดอยู่ที่ 20,000 ซึ่งจำนวนเลือดนี้จะเป็นจำนวนเลือดที่เราสามารถทำลายปืนทั้ง 4 ข้างได้เรียบร้อยแล้วนะครับ และนอกจากนั้นมันยังไม่สามารถถูก knockback ได้ มีพลังโจมตีอยู่ที่ 160 มีพลังป้องกันอยู่ที่ 0 สำหรับบอสตัวนี้จะไม่มีเงิน drop ออกมานะครับ ซึ่งวิธีการเรียกอีเวนต์นี้ขึ้นมา เราต้องไปอยู่พื้นที่ที่เป็นอวกาศนะครับ และรอให้ Martian Probe หรือว่ายานสังเกตการของชาวดาวอังคารมาสังเกตเรา และเมื่อมันพบเจอเราจนสัญญาณเป็นสีแดงแล้วเนี่ย อีเวนต์ก็จะได้เริ่มต้นขึ้น เอาละครับ หลังจากที่เรารู้จักกับชาวดาวอังคารไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหา สิ่งที่เรียกว่า Martian Probe กันดีกว่านะครับ โดยวิธีการหาเจ้า Martian Probe ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยอยู่ตรงมุมขวาสุดหรือซ้ายสุดของ map นั่นเอง ซึ่งจุดที่ผมอยู่ก็คือตรงนี้นะครับ มันคือเกือบจะสุด map แล้วแหละนะ กับอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ มันคือสุดของแต่ละ map นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าทำไมคือ map มันดำหมดเลยนะฮะ เนื่องจากว่า ผมเปลี่ยนตัวละครใหม่นะครับ เนื่องจากว่าตัวละครเก่าเนี่ยมันไม่สามารถเข้าเซิร์ฟได้ ก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ผมโอนตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะมาเริ่มกันไปเนี่ย ผมไปเห็นคอมเมนต์นะครับที่พูดถึงคุณเจมส์เนาะหรือว่า JS Boy นะครับในด้านที่ไม่ดีมากๆเลยนะ คือผมเห็นแล้วผมยังรู้สึกไม่ดีเลยแนะนำนะครับว่าเห็นใจเขาเห็นใจเรานิดนึงเนาะถ้าสมมุติว่าคนอื่นมาพูดใส่ตัวเองแบบนั้นน่ะก็คงจะไม่มีใครชอบถูกไหมล่ะครับ ฉะนั้นเวลาจะพิมพ์อะไรเนี่ยก็ขอให้มีมารยาทกันสักเล็กน้อยนะครับ คือผมเห็นแล้วแบบผมอยากจะขอโทษเขามากเลยทั้งที่ผมเนี่ยก็แบบไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ว่าคือมันก็เป็นคนดูจาก channel ผมนะเนาะ แล้วก็ไปทำอย่างนั้นกับ channel คนอื่นเขาเนี่ยมันก็ผมก็ต้องมาออกมารับผิดชอบอะไรสักเล็กน้อยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำการรอกันดีกว่าครับ รอกันไปยาวๆครับผม มา มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ไม่ทันเมื่อกี้ แต่ไม่รู้แหละมันมาแล้ว เอาละครับ เมื่อกี้ผมแทบจะ capture ไม่ทันนะ แต่ว่าตอนนี้มันมาแล้วนะฮะ ผมต้องใส่ชุดก่อน โอเค ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย มา ผมขอเอาสัก6เล่มครับ ลองดูกันก่อน อ่ะ7เล่มเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามอนมันค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ เอาทุกเล่มไหม <laughs> เอาทุกเล่มเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ดูสิ คือไอ้ผู้ที่มันง่ายๆเนี่ย มันก็ง่ายไปเลยนะฮะ เราต้องจัดการเทสลาครับ เทสลาโหดมาก โอเค เอาแล้วไง เราต้องคอยมองดีๆครับ นี่นะ ในเทสลา เทสลา มันคือเป็นเหมือน deployable นะครับ มันโหดมากนะ อันนี้คือเราต้องรีบกำจัดมันนะครับ งั้นเราอาจจะตายได้เลยนะ แล้วก็ต้องรีบฮิวเลือดด้วยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ buff อะไรมาด้วยนะ ฉะนั้นเลือดที่เติมเนี่ยต้องรอดีๆเลยนะครับ แล้วมันจะมีบอสออกมาประมาณ3ถึง2ถึง3ตัวนี่แหละครับ ก็คือไอตัวMartian Saucer นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรดี มันคือ UFO นั่นแหละครับ ถ้าพูดกันง่ายๆเลย เดี๋ยวรอกันสักครู่ ตอนนี้มอนหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะฮะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย มันเอาเทสลาเอ้ย แต่ว่ามันไม่ทะลุเว้ย แต่เวทของฉันทะลุได้ ดีดกีตาร์ไปแล้วกันครับ เขาเรียกสายบันเทิง สายบันเทิง นะฮะ สายอรรถรส เอ้ย อุ้ย อุ้ย เทสลาเยอะมาก ผมอยากได้รถมากเลยฮะ ตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่ คนละเทสลากัน มาแล้วบอส มาแล้วบอส โหดใช้ได้ครับ มันจะมี2เฟสด้วยกันนะ คือเฟสแรกเนี่ยจะเป็นการพุ่งเฉยๆนะครับ แต่เมื่อโดรนข้างๆพังเนี่ย มันจะปล่อย เนี่ย มันจะเลเซอร์รัวๆแล้วครับ ซึ่งมันจะโหดมาก ต้องรีบกำจัดมัน โอ้ย เกือบไปแล้ว โอเค ซึ่งแน่นอนครับ คือมอนมันยังเกิดเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราต้องฆ่าบอสด้วย ฉะนั้นความยากมันจะแบบ คูณ4คูณ5เลยครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมันจะมีอีกเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเราต้องทำการ keep ตัวละครไว้นะ โอเค อึ๊บ หลบหลบหลบ เทสลาเนี่ยตัวดีเลยนะครับ คือมันพังง่ายก็จริงเว้ย แต่ว่ามันแรงมาก แรงถึงขนาดที่ว่าแบบ ต้องร้อง อุ้ยบอสมาแล้วเหรอ โอเค อึ๊บ นี่มันจะปล่อยเลเซอร์แบบนี้ฮะ แล้วก็จะปล่อยระเบิด homing นะครับ เป็นจรวด homing ดิ ไม่ใช่ระเบิด แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมหรอก โอเค อันนี้แหละ อันนี้แหละปัญหา อุ้ย เกือบ เกือบ โอเค ตายตัวที่2ครับ เหลืออีกประมาณตัวหนึ่งถึง2ตัวนะ ที่ต้องกำจัดเพิ่มครับ ตอนนี้ 72% เขาให้แล้ว คอยดูจากระยะไกลแล้วกันนะครับ แน่นอนฮะ ผมจะเล่นในโหมด Master ด้วยนะครับ ฉะนั้นมันจะยากกว่าเดิมมากๆ แล้วก็ต้องไปรอ <laughs> นะครับ รออีกนานเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมใช้ Blue Candle ไม่ใช่ Blue Candle เขาเรียกว่า Water Candle นะครับ เสริมเข้าไปด้วยนะ เพื่อทำให้หาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังหายากอยู่นะ อุ้ย homing homing อู้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย มันจะมีการปล่อยเลเซอร์อีกเล็กน้อยนี่ครับ แต่เมื่อเราทำลายทั้งหมดแล้ว มันก็จะเข้าโหมดปล่อยเลเซอร์รัวๆ อันนี้ เอ้า ผมวาร์ปเฉยเลย โอเค ไม่เป็นไร มันจะเป็นไรหรือเปล่าอ๋อ no ไม่เป็นไรครับ เราจัดการไปได้2ตัว โห เดินชิวเลยนะ Martian Officer นะครับ อุ้ย เอาละ ก่อนอื่น เรียกดาบมาก่อนครับ 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 เล่ม 8 เล่มก็พอสมควรแล้วนะฮะ อู้หูอู้ อะไรตัวอะไรอะปล่อยเลเซอร์รัวจัง มันขี่เอเลี่ยนมาด้วยฮะ โอเค มาแล้วด้านซ้าย รอบนี้ต้องโฟกัสครับ โอ้โห โฟกัสอะไรเลือดจะตายอยู่แล้วนะเมื่อกี้ โอเค โอ้ไม่นะ โอ้ my god เลือดผมไม่เต็มตั้งแต่แรก โอ้ย บอสมันมาต่อเลยเนี่ย โอ้โห ตอนแรกนึกว่าอีเวนต์จบไปแล้ว โอ้ย โอ้โห ดูมัน คือมันยิ่งมีอันนั้นเยอะ มันยิ่งตก ยิ่งแบบปล่อยมารัวมากฮะ ดูดิ โอ้โห เป็นฝนกระสุนเลยอะ บ้าไปแล้ว โอเค หลบเลี่ยงมัน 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 เราโหดกว่า เราโหดกว่ามัน เราโหดกว่ามันสิ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้แล้ว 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 มาดิ เลเซอร์มา เลเซอร์มา เออ หักขวา อือหือ หักซ้าย เออ เรียบร้อย จบครับ หมดเรียบร้อย โอเค โหถือว่าค่อนข้างสนุกใช้ได้ครับเป็นอีเวนท์ที่แบบเพลินมากๆนะ และดีมากๆนะครับคือมันไม่จำเป็นว่าเราต้องกำจัดบอสให้ได้ทุกตัวคือเรากำจัดตัวเดียวก็ถือว่าแบบคุ้มแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะได้ของที่เราต้องการแบบขนาดนั้นไหมนะครับซึ่งแน่นอนว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันมีของที่ให้ทั้งตัว melee นะครับตัว range แล้วก็ตัวทั้ง summon ทั้ง magic มีหมดเลยนะครับฉะนั้นมันก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมอะไรเลยครับแค่ไปยืนรอเท่านั้นเอง รอให้มันมาเรียกเราแล้วมันก็หนีไปก็จบนะฮะ ง่ายๆเลยครับไม่ต้องแบบ เสียเวลาอะไรมากมายนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะ drop อะไรบ้างนะครับ เอาละครับเมื่อเราทำการผ่านอีเวนต์นี้ไปได้แล้วเนี่ยจะมีของ drop อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมได้มาอยู่4อย่างนะครับคือถ้าเป็นนับแค่อาวุธแล้วก็อุปกรณ์เฉยๆนะอย่างแรกก็คือที่ผมถืออยู่ในตอนนี้เลยครับคือ laser drill นะอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมใช้มาตั้งนานละมันเป็น pickaxe นั่นแหละครับแต่ว่าเป็น pickaxe ที่เราเนี่ยสามารถที่จะยืดระยะนะครับที่เราเนี่ยสามารถไปตีอุปกรณ์หรือว่าแร่นั้นๆได้ก็คือเราแบบอาจจะอยากอยู่เฉยๆอะแต่ว่าเราอยากจะตีที่ที่ไกลกว่านี้มันก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นแต่ว่าหลายๆคนก็ไม่ใช้นะเพราะว่ามันใช้ยากนะครับแต่ว่าผมค่อนข้างจะชอบอันนี้พอสมควรเลยนะฮะอย่างต่อมาครับผมก็คือนี่ฮะเป็นInflux Waver นะครับเป็นอุปกรณ์ melee นั่นเอง เมื่อเรากดฟันแล้วเนี่ยมันก็จะปล่อยดาบนะครับเป็นดาบเรืองแสงไปมันก็เหมือนดาบทั่วไปที่ปล่อยลำแสงออกมาได้นะครับเหมือนกับ beam sword อะไรทำนองนั้นนั่นเอง อย่างต่อมาครับผมอันนี้เป็นอาวุธ range weapon กันบ้างก็คือ Xeno Popper นะครับมันจะเป็นการปล่อยนี่ฮะ โคตรเจ๋งเลยนะครับคือมันจะปล่อยเป็นฟองน้ำออกมาก่อนนะฮะก่อนที่มันเนี่ยจะพุ่งเข้าหาศัตรูนั่นเองมาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ Xeno Popper กันนะฮะโดยการเรียกบอส Eye of Cthulhu มาเลยนะครับโหดมากนะ ลองยิงดูครับ นี่ดูมันจะเป็นปล่อยฟองน้ำนะครับก่อนที่มันจะพุ่งเข้าโจมตีศัตรูนะครับนี่โอ้โห แต่ว่ามันจะโจมตีค่อนข้างมั่วหน่อยนะครับคือค่อนข้างควบคุมได้ยากมากๆนะฮะอันนี้ แล้วก็กดยิงรัวๆได้เลยครับ นี่ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงนะครับโอ้โหถึงแม้ว่าผมจะใช้ Party Bullet นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยดูสิ โอ้โหโอ้โหแล้วแบบ ปาร์ตี้ <laughs> คือมี confetti เต็มไปหมดเลยนะครับโอเคเมื่อเราเคลียร์อีเวนต์ในโหมด Expert กันไปแล้วเดี๋ยวเราลองไปสู้กันในโหมด Master บ้างดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถต่อสู้ได้ไหวหรือเปล่านะครับ ไป มาแล้วครับ เมื่อกี้ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่านะฮะ แต่มันมาแล้วครับกำลังแบบเพลินๆอยู่เลย โอ้โห แล้วแบบผมไม่ได้ตั้งทำอะไรเลย นั่นไกด์ตายไปก่อนแล้วด้วย ชิบหายแล้ว นี่โหมด Master นะครับ ตอนนี้มากันแล้วนะ มากันครบ โอ้โห ทุกคนตายครับ อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นผมจะใช้ Terra Prisma เลยนะครับ ไม่ใช่ Last Prism นะครับ แบบเอาจริงจังเลยแล้วกัน มา รวมพลังครับผม นี่รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ยิงมัน ลบล้างมันครับ ลบล้างมัน delete มัน โอเค คือมันหาง่ายมากเลย ถ้าเป็นโลกที่มันเล็กมากๆนะครับ เพราะว่าความสูงมันแบบแป๊บเดียวก็ถึงแบบถึงจักรวาลแล้ว ไม่ใช่ถึงจักรวาลเขาเรียกอะไร ถึงอวกาศนะครับ ฉะนั้นมันจะไวมาก และมาสิ แน่จริงอ่ะ โอ้ย อันนี้แค่ตัวละครธรรมดานี่ผมก็แทบจะกลืนน้ำลายแล้วนะครับผม โอเค ไม่ใช่อะไรหิวน้ำนะฮะ ยิงเข้าไป มาแล้ว โอ้โห เริ่มมามันมาแบบโหดมาก ยิงรัวๆ อย่าให้มันต้องพ้นไปนานแค่ไหน โอเค มาแล้ว ซ้าย อึ๊บ โอเค ขวา โอเค เรียบร้อย ดับไปหนึ่งตัว โอ้โห ตัวที่สองมากันเลย ไม่ทันให้รีบเลยฮะ ไม่ทันให้รอแบบไม่พักไม่ผ่อน มาสิ มาสิ โอเค พังแล้ว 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 อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว อ๋อ 451 โอ้โห บ้าบอ 451 เลือดผม 500 นะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห แล้วด้านล่างของ drop เต็มเลยฮะ คือแบบเยอะมากๆ แล้วก็รวมถึงหลุมศพด้วย ได้ trophy ได้ relic มาแล้ว มา บอสมาแล้วครับ ด้านซ้าย เล็งนี่ก่อน เล็งนี่ก่อน เนี่ย ไอตัวเนี้ย ตัวประเด็นเลย ตัวทุเรศนะฮะ สวยเนี่ยค่อยว่ากัน ยิงได้ ยิงได้ อันเนี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ อย่าให้มันอยู่ เราอยู่นอกระยะมันก็พอฮะ จะเห็นว่าผมสู้ด้านล่างมันตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าสู้ด้านบนมันเนี่ยมันอาจจะแย่ได้ อึ๊บ โอเค ล้มไปอีกหนึ่ง เอาจบแล้วเหรอ โอ้จบไวมากครับ เดี๋ยวไม่จบไม่จบไม่จบ <laughs> กำลังงงว่าอ้าวจบแล้วเหรอ ยังไม่จบฮะ มันเป็นแค่แบบการหลอกลวงของมันเท่านั้น มาอีกตัวหนึ่งนะครับบอส มาจากพื้นดินเลยนะ เฮ้ย นี่มันพื้นดินของบ้านฉันนะเว้ย พังหมด พังหมด ลุมมัน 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 โอร่ามัน อีดตัวที่สาม เก็บมา มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ต้องยิงตัวลูกน้องมันฮะเทสลา เทสลาไม่ได้เลย เทสลาโมเดล10 โอ้ย ฮิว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  โอเค มา มีคนที่เหลือรอดอยู่คนเดียวนะครับไอ้2คนดิ คือวิสากับสตรีมพังเกอร์นะ NPC ผม มาแล้วมาแล้วชาร์จพลัง ลุมมัน มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่โหมด Master เนี่ยฮะ ดีดกีตาร์เลยยังได้ พูดเล่น ผมพูดเล่น ผมพูดเล่น โอ้ยมาแล้ว เยอะ โอ้ โอเค ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง ผมว่าน่าจะไม่มาแล้วครับ เพราะว่ามัน 99% ละ Martian have been defeated เรียบร้อย Martian ล่มสลายครับ โอเค โห เดี๋ยวไปดูกันว่าในโหมด Master เราได้อะไรบ้างครับ ในส่วนของโหมด Master นะครับ จะได้ของเพิ่มเติมอยู่อีก 2 อย่างด้วยกัน แต่ก่อนอื่นผมขอพูดถึงของที่ผมได้เพิ่มเติมก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่านี่ครับ Xeno Staff นะครับ อันนี้เป็นของ Summon อันนี้เป็นของ Summoner นะ มันจะเป็นการเรียกนี่ มันจะเป็นการเรียก UFO ขนาดจิ๋วนะครับมาเป็นพวกของเรานั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นอันที่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามันเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ดีมากๆอ่ะ ผมแนะนำเลยว่าอันนี้เนี่ยก่อนที่จะสู้กับบอสหลังจากนี้เนี่ยแนะนำให้ใช้อันนี้ก่อนนะครับ อย่างต่อมาก็คืออันนี้ครับ Laser Machine Gun นะ อันนี้ถึงแม้ว่าชื่อของมันจะเป็น Machine Gun นะครับ แต่ว่ามันเป็นอาวุธเวทนะครับ ซึ่งมันจะยิงในรูปแบบนี้เลยนะครับ นี่ ความจริงมันเหมือนมันไม่ใช่ machine gun อ่ะ มันเชิง minigun มากกว่า แต่ว่าก็เป็นปืนที่เท่พอสมควรเลยนะครับ เอาล่ะ เรามาพูดถึงสิ่งที่ได้จากโหมด Master กันบ้างครับ อย่างแรกก็คือนี่ฮะ Martian Saucer Relics นั่นเอง มันก็คือ UFO สีทองนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดูดีพอสมควรเลยนะครับ อย่างต่อมาครับผม อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ นี่ครับ มันจะมีชื่อเรียกว่า Cosmic Skateboard นะครับ มันจะเป็นการเรียกเอเลี่ยนที่ขี่สเก็ตบอร์ดมานั่นเอง นี่ครับ <laughs> เป็นแบบว่าเอเลี่ยนแบบ แนวแบบว่าแรปโยแรปโยหน่อยนะครับ ขี่สเก็ตบอร์ดน่ารักดีครับ เนี่ยเวลากระโดดมันก็จะทำท่าเหมือนแบบสเก็ตบอร์ดจริงๆอ่ะนะครับ แล้วเวลาบินก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดติดเจ็ตนั่นเองนะครับ นี่ดูดิ น่ารักมากครับ เหมือนแบบมีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยอีกคนนึง เพราะว่าตัวมันสูงใกล้ๆกับเราเลยนะครับ น่ารักมากนะฮะ <laughs> ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ในคลิปต่อไปจะมาพูดถึงอีเวนต์ไหนเนี่ย ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม